ก็มีหนังสือไปว่าเออเนี่ยที่มอเขามีรับทุนนะจบแล้วมีงานทำเลยอะไรเงี้ยมาเลย
สามหนึ่งอ่ะที่แบบเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์รับสมัครอาจารย์ ลองเขียนจดหมายสมัครมาดูทางนี้ก็เรียกสัมภาษณ์
มากกว่า สามสิบหก ปีนะคะที่พี่มาอยู่ที่นี่พี่มาจากภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นต้องมาใช้ทุนสี่ปีระหว่างมหาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็มหาลัยนเรศวรตอนนั้นชื่อเสียงของมหาลัยสงขลานครินทร์โดยเฉพาะภาควิชาเคมีเนี้ยจะโด่งดังมากก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ที่มหาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
เป็นเอาซอร์สของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงอยู่งานซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลแล้วก็เป็นครูโรงเรียนอาชีวะเทคโนโลยีภาคใต้เอสแทคที่ทุ่งสงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสู่รั้วของมหาลัยสงขลานครินทร์สังกัดภาควิชาฟิสิกส์จนถึงปัจจุบัน
ตัวเองก็เป็นศิษย์เก่ามอ แต่ว่าจบคณะพยาบาล ไปทำงานที่พระมงกุฎ เราเป็นพยาบาลเราเข้าเวรตามปกติ ก็รู้สึกมันเหนื่อย แล้วก็จะเป็นคนที่แพ้เวรดึก <laughs> แต่ว่าเราเปลี่ยนซะไปเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์สอนสอนเขาเนี่ยเราก็ได้บุญเหมือนกัน หมอพยาบาลเข้าไปดูแลคนไข้เขาก็ได้ผลบุญ ผลบุญนั้นน่ะจะส่งมาที่เราด้วย
มีอาจารย์ที่ภาควิชาเขาโทรไปบอกว่าจะทำงานไหมพอดีที่สาขาที่คณิตศาสตร์เขา จะรับลูกจ้างสอบพิมพ์ดีดนิดหน่อยสอบมาสองคน ปรากฏว่าพี่พิมพ์ได้ดีกว่าเขาก็เลยรับพี่เข้าทำงานเริ่มเป็นลูกจ้างแต่ปีสามสิบจนถึงปีสามสี่มีการสอบบรรจุ พี่ก็เลยสอบได้ทำแต่สามสี่มาตลอดเลย
ตัวเองเนี่ยชอบเล่นเกม ตั้งใจไว้เลยว่าจะเรียนคอมพิวเตอร์ ตอนนั้นศูนย์คอมพิวเตอร์ยังอยู่ที่ชั้นหนึ่งของคณะวิทย์ บังเอิญได้มีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่อเมริกา พอกลับมาก็คิดว่าคงต้องอยู่ภาคใต้ ตอนนั้นศูนย์คอมเนาะก็เป็นตึกสามชั้นใหม่ แล้วก็ดูน่าทำงานมากอะไรเงี้ย บรรยากาศก็ดี ก็เลยได้สมัครเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อน
สมัยก่อนห้องเรียนก็จะเป็นกระดานดำแต่สิ่งที่เป็นกระดานดำแล้วมันหายไปตอนนี้ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเพราะว่าตอนไป เรียนต่อที่อเมริกาเป็นชอล์กสี่ด้าน ของห้องเลย
ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ที่สมัยใหม่อะไรเงี้ยเราต้องมานั่งแบบต้องอดทนมากอ่ะแต่มีปัญหาหน่อยแต่ว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาก็คอยช่วยช่วยเหลือแบบเยอะๆอะไรเงี้ยนะก็เลยทำงานให้สะดวกเพราะแต่ก่อนบอกว่าแล้วทำงานสบายแต่ไม่ค่อยสะดวกแต่ตอนนี้สะดวกแต่ไม่ค่อยสบาย
ตอนที่เรามาตอนแรกนะคะเราก็จะได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะว่าหน้าที่ของการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีอยู่ห้าด้านด้วยกัน หนึ่ง การเรียนการสอน สอง การวิจัย สาม ก็คือบริการวิชาการ สี่ ก็คือบริหาร ห้า ก็คือทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ถ้าเกิดใครไม่ทำครบห้าข้อนี้ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ในเรื่องการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เราก็พยายามทุกอย่างเลยนะคะว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ครบทุกมิติ
นั้นเราเข้ามาเนี่ยครับมีมีความอบอุ่นจริงใจไม่หลอกกอไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีจริงดีจริงเด่นชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาก็ดีนะครับก็ใส่ใจก็ดีต่อเรานะครับมีความรักต่อเราเราก็ต้องต้องรักหน่วยงานรักผู้บัญชาให้มากกว่าที่เขารักเราคือเราอยู่กันเหมือนเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับพี่แบ่งให้น้องน้องมีอะไรก็มาฝากพี่เรามีอะไรเราก็คิดถึง
ไม่ต่างกันเลยนะไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหนต้องมีความพยายามนะคะแล้วก็ต้องมีใจรักในอาชีพคงตื่นเต้นมากกว่ามั้ง <laughs> เป็นการสอนครั้งแรกเนาะด้วยใจที่เรารักอะเด็กสมัยนั้นก็น่ารักบางทีใกล้สอบเราก็ไปไปอยู่กับเขานะคะอยู่สามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเนี้ยเขาอยู่แค่ไหนเราก็อยู่อยู่ด้วยอ่ะมันผูกพันกันจะมีบางรุ่นเนี่ยไปทะเลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกมากแล้วก็ผูกพันกันมากค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์ที่ใช้เนี่ยยังเป็นแบบจอเขียวโปรแกรมลัดวิถีเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับพิมพ์สูตรทางคณิตศาสตร์ซึ่งน้องๆสมัยนี้น่าจะไม่รู้จักโปรแกรมนี้เพราะตอนนี้เขาเริ่มใช้ Microsoft Word กัน
ตอนนั้นเราเรียนห้อง เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ก็นั่งปิ้งแผ่นใสกัน เป็นอาจารย์มีหน้าที่พอสอนเสร็จเขียนเสร็จก็ลบ ตากแดดนะคะ เช็ดให้แห้ง ใส่หนังสือพิมพ์แล้วก็เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนโค้ดสมัยก่อน เราเราก็ยังสอนกันเป็นแบบ syntax แบบนั้น แต่ถัดจากนั้นมาไม่นานเราก็จะมีคอมพิวเตอร์ ซึ่งน้องๆก็ได้นั่งเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมี ที เอ ทำไงดีอาจารย์เราพยายามสอน syntax อาจารย์เขาก็บอกว่าเอาแต่ concept เพราะว่าภาษามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แต่หลักการในการทำงานเนี่ยเหมือนเดิม
ก็ดีใจภาคภูมิใจเราไม่ได้เป็นสายอาจารย์นะครับสายวิชาการแต่เราก็ มาทำหน้าที่ ไม่ไม่แตกต่างอะไรกับตรงนั้นก็ช่วยสอน ในการใช้เครื่องมือการใช้เครื่องจักรนักศึกษานะครับเขาเขามีโปรเจกต์มีงานวิจัยหรือโครงงานอะไรสักอย่างเครื่องมือที่เรามีอยู่ครับมันมันสามารถที่จะทำให้เขาได้ ประดิษฐ์ชิ้นงานให้เขาได้ หรือจะไปการเก็บตัวอย่างหรืออะไรประมาณนี้ครับได้
สามสิบหก ปีที่แล้วแต่ภาพภาพจำก็ยังชัดอยู่นะคะตอนนั้นพี่เดินทางมาคนเดียวเลยวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าสามสอง มอดหรือไม่มอดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับบริบทรอบข้างในบางอย่างอาจารย์ภาควิชาเคมี ต้อนรับดีมากๆแล้วทุกคนก็เป็นเพื่อนแล้วก็เห็นว่าเราเป็นน้องใหม่เป็นอาจารย์น้องใหม่ใช่ไหมคะทุกคนก็ยินดีช่วยเหลือไม่ว่าจะตอนที่มาหาหอพักพาออกไปซื้อพัดลมพาไปซื้อมอเตอร์ไซค์อะไรเพราะเมื่อก่อนถนน น่ากลัวมากนะคะ เพราะว่าระหว่างที่มอกับในเมืองเนี่ยมันไกลมาก แล้วถนนบางสายอย่างปุณกันนี่ก็ยังเป็นดินแดง แล้วเงียบมาก พี่ก็จะเดินจากแฟลตเก้าสิบมาภาควิชาเคมี เดินเช้าไปเย็นกลับทุกวันทุกวัน พอใครเจอเราเนี่ยเขาก็จะให้เราซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วย น่ารักค่ะ อาจารย์ที่นี่น่ารักมาก
ทีนี้พอกลับมานะตัวเองก็เป็นเป็นด็อกเตอร์คนแรกในในรอบ สิบยี่สิบ ปีอ่ะคือมันห่างหายไปนานมากนะคะก็เป็นความคาดหวังของภาควิชาของคณะแต่ถ้าจะให้เราทำวิจัยต่อไปเนี่ยขอให้เป็นงานวิจัยที่มันมีประโยชน์กับมนุษยชาติจริงๆตอนไปทำฮัจญ์ก็เลยไปขอขอกับอัลเลาะห์หน้าหน้าไบติลละห์ถ้าเราได้ทำงานตรงนี้ขอให้เป็นงานวิจัยที่มันมีประโยชน์ก็อย่าให้ทำแล้วก็แค่ขึ้นหิ้งขอตำแหน่งผสรสหรืออะไรเนี่ยจบแล้วก็ไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
การทำงานที่มีประโยชน์กับส่วนรวมได้ช่วยเหลือ บุคลากรเพื่อนร่วมงานนักศึกษา อำนวยความสะดวกให้เขาช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับงานที่เราทำ
มันไม่ใช่ภูมิใจแค่ ลูกวิทยาศาสตร์เนาะ เราลูกสงขลานครินทร์เนาะแต่ผู้คนไงที่จะมันเข้าไปในใจเนาะผูกพันมั่นเกลียวที่เขาว่าเนาะคะสมัยพี่นักศึกษามีน้อยเพราะฉะนั้นแทบจะทุกคณะเรารู้จักกันแทบจะทั้งหมดเนาะยุคนั้นเศรษฐกิจไม่ดีพวกเราไม่ค่อยมีตังค์เหมือนเด็กยุคนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์มีอยู่คันของเพื่อนวิศวะใช้กันแทบจะทุกคนในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยผูกพันกันหมดสนิทกันก็ไปเที่ยวกันซัมเมอร์อะไรอย่างงี้ค่ะ
เพื่อนสมัยที่ยังเรียนอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่จนถึงปัจจุบันเนาะหลายคนก็เป็น ซี อี โอ ระดับใหญ่ของประเทศไปแล้วนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะการ support ตรงนี้เราก็จะมีลูกศิษย์ ปริญญาตรีลูกศิษย์ปริญญาโทแล้วก็ลูกศิษย์ปริญญาเอกที่จบไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแม้กระทั่งจะเป็นชาวต่างชาติที่ได้ทุน Education Hub มาเรียนเนาะก็เห็นความสำเร็จของ ทุกๆคนแล้วก็เห็นความกลมเกลียวกัน
บางทีเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เข้ามาที่ทำงานสมัยก่อนอ่ะไฟมอมันก็ไม่เหมือนกับสมัยนี้ไฟดับบ่อย อย่างบางทีเข้ามาตอนกลางคืน แล้วไฟดับอย่างเงี้ยอย่างผมก็เจออาจารย์เสรีอ่ะไฟดับออกไปนั่งกิน ชากินกาแฟในในเมืองกัน
ประทับใจ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ แล้วก็การดูแลความเป็นมิตร แล้วก็การเข้าหาเรา offer อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างถิ่น เขาจะต้องดูแลเรา แล้วอาจารย์ทุกคนเลยตอนนั้นสนุกมากค่ะ ชวนไปว่ายน้ำไปเล่นสารพัดอะไรอย่างนี้เลย น่ารักอะค่ะ
รอยยิ้มอะครับรอยยิ้มเติมแรงเติมพลังมันอบอุ่นนะครับเจอหน้าแล้วมีรอยยิ้มเราก็เกิดจากความรักนั่นแหละมีความรักในงานรักเพื่อนฝูง รักเพื่อนพ้องเรารักเขาเขาก็รักเรา
คือเมื่อก่อนนี้จำนวนอาจารย์ก็น้อยเราก็เพิ่งบุกเบิกกันมาก็มาอยู่หอเดียวกันอะไรเดียวจริงๆเงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะแต่เวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเราจะช่วยกันเหมือนกับลงแขกอะเงินก็ไม่ใช่ไม่ใช่มากและบางทีต้องควักกระเป๋าเองด้วยนะคะแต่มันมีความสุขเดี๋ยวนี้เงินเยอะตอบแทนนู่นนี่นั่นแต่ทุกคนทำงานแบบไม่มีความสุขให้มันเสร็จหน้าที่ตัวเองอะเออถามว่าอยากจะไปช่วยเพื่อนไหมเออเพื่อนตรงนี้ยังไม่เสร็จเราอยากไปช่วยไหมไม่มีใครอยากช่วย
ศิลปินทั้งนั้น <laughs> ก็คือสนุกสนานเนาะเรามีการแสดงเรามีโน่นนี่นั่นอาจารย์ภาคจุนนี่นะจะยังไงก็ตามที่เด่นที่สุดของอาจารย์ทุกคนที่พี่มองรักเด็กมากเพราะว่าเด็กนะคืออาจารย์ทุกคนนี่คือรู้ว่ารักแล้วก็หวังดีกับเด็กแล้วอยากช่วยอันนั้นคือเป็นความสุขของพี่ที่ภาควิชา
ความเป็น happy family เรามี บ้านพัก ดูแลเรานะคะ เรามีนัสเซอรี่ที่ดูแลลูกเราเมื่อเกิดมาเนาะเรามีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่ดูแลเรา แล้วก็สถานที่ทำงานเราก็มีผู้บริหารหรือนโยบายคณะหรือนโยบายของมหาวิทยาลัยที่ support เราทุกเรื่องไม่ว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วมีความตั้งใจในการทำคุณแม่พี่ที่เสียไปก็บริจาคร่างกายก็จะเห็นได้เลยว่าสงขลานครินทร์เป็นที่ที่ support เราตั้งแต่ลูกเราเล็กๆจนกระทั่งนี่แหละ ไปจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตก็ ก็คิดว่าครอบครัวมันก็ต้องมาจากพื้นฐาน ที่เรามีความสุขที่อยู่จริงๆ
และขอบคุณน้องๆทุกคนของคณะวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเหลือทุกๆด้าน แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอขอบคุณน้องๆทุกคนในในทีมงาน แล้วก็ขอให้ น้องๆทุกคน ทำงานได้มีความสุข เจริญก้าวหน้าในตำแหน่ง
เอาองค์กรเป็นที่ตั้งนะคะ เสร็จแล้วเราอยากจะทำอะไรให้องค์กรบ้างเพราะว่าสิ่งที่มันติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลยโลโก้แล้วก็มันคือแบรนด์ของเราอะค่ะอย่างเช่นพี่เป็นบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์เราก็อยากให้คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังคนเราอาจจะมีความถนัดแต่ละด้านไม่เหมือนกัน เราก็ต้องดูว่าเราสามารถเผยแพร่ชื่อเสียงของคณะวิทยาศาสตร์ ในมิติไหนได้บ้างอย่างเช่นบางคนถนัดเรื่องการเรียนการสอน ก็ทำมิตินี้ยังไงได้บ้างแต่ละมิติอะค่ะคนเราจะมีความสามารถไม่เหมือนกันแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่พี่ยึดเสมอก็คือว่า เราเป็นบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีโอกาสไปทำงานตรงไหนก็ตามเราแบกโลโก้ของคณะวิทยาศาสตร์ไปด้วย แล้วเราก็เป็นคนที่ประชาสัมพันธ์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไปด้วย
คือตอนตั้งแต่สมัยผม เด็กๆนะครับจนถึงบัดนี้คุณแม่ก็เคยเคยสั่งเคยสอน ผมไว้ตลอดนะครับเวลาเจอท่าน แกจะฝากไว้เสมอว่าเราจะไปไหนนะครับอยู่ที่ไหนเนี่ยให้มีคนรัก นะครับเราจะไปไหนให้มีคนมาเข้ามาทักทายเรา แล้วเรากลับมาแล้วก็ให้มีคนชมเชย ทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะมหาลัยนะครับที่ได้เข้ามานะครับถ้าไม่มีตรงนี้เราก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ได้คณะวิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะ ฟิสิกส์นะครับเราถือว่า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าท่านใดนะครับท่านก็ก็ดีดีนะครับเป็นหัวหน้าที่ดีทุกๆท่าน นะครับข้อข้อเพื่อนร่วมงานนักวิทย์ นะครับในในส่วนของฟิสิกส์และก็น้องๆ ทั้งคณะครับก็ก็มีมีมีส่วน นั้นทั้งหมดนะครับก็ก็ก็ขอขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
แต่แต่ด้วยนโยบายทั้งของคณะเองแล้วก็ของมหาวิทยาลัย จะเน้นไปในเรื่องของ paper publication นวัตกรรมหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็เลยทำให้งานสอนเนี่ยมันแผ่วลง งานสอนนี่ก็ให้มันพ้นๆผ่านไปได้ทำตาม เค พี ไอ ที โอ อาร์ ที่ได้ commit ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย จริงๆ ถ้าเราได้มีเวลาทุ่มเทให้กับมันอีกสักนิดนึง ผลประโยชน์มันก็จะตกอยู่ที่นักศึกษา และสุดท้ายมันก็จะวนลูปกลับมาหาเรา คือ basic knowledge มันต้องมาจากเรา ถ้าเราปลูกฝังให้เขาดีๆ ให้กับเขาเต็มที่ มันก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอด ก็อยากให้รุ่นน้องนะคะ pay attention กับเรื่องของงานสอนให้มากขึ้นอีกนิดนึงนะ คือมันจะเป็นบุญกุศลกับตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ มันมันไม่ได้ไปไหนไกล
พอดีว่าน้องๆเขาน่ารักทุกคนอยากให้เขารักกันเพราะว่าทำงานด้วยกันก็ต้องรักและสามัคคีกัน
ความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละให้พยายามโอเคเราไม่ได้ขนาดร้อยล้านพันล้านแต่เราเล็กๆน้อยๆพยายามอย่าทำ
พี่คิดว่าตัวเองเนี่ย ที่ได้มีโอกาสได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็มีความสุข ทุกวันนะเดิมทีเดียวเลยเราเป็นแค่หลักสูตรหนึ่งสาขาเล็กๆนะคะวิทยาการคอมพิวเตอร์ แล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายออกมาเป็นภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์เมื่อเวลาผ่านไปนะคะตอนนี้เราก็ย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆเพื่อนอาจารย์นะคะแล้วก็น้องๆที่ดูแลเราฝ่ายสนับสนุนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นจะเปลี่ยนถ่ายมาอยู่ที่ภาคหรือจะมาอยู่ที่คณะเพราะว่าเราทำเพื่อคณะเราทำเพื่อมหาลัยสงขลานครินทร์ ก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆที่ ทำให้คณะวิทยาศาสตร์ของเราก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของ ไม่ว่าจะเป็นคนใต้หรือคนไทยตลอดไปค่ะ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเหล่าเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร ค่อยๆเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย จากเรา ค่อยๆเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย จากเรา